สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ MacBook A หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าเข้ามาในอาการก็คือปุ่มหลุดนะคะ ก็คือตามการใช้งานตามอายุไขเนาะ ก็จะมีเปลี่ยนไปสามปุ่มนะคะ ก็คือตัวตัว C ตัว Command แล้วก็ตัว D นะคะ ก็คืออันนี้คือปุ่มใหม่ที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้เนี่ยค่ะ ตามปกติเลยก็คือกดขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว Command เนี่ยคือกลไกเนี่ยของลูกค้าเขาจะหักมาตรงนี้ด้วย ช่างโบก็เปลี่ยนตัวกลไกของตัวคีย์บอร์ดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รวมไปถึงเปลี่ยนปุ่มใหม่นะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้กดได้ตามปกติเลย อันนี้ก็คือลูกค้าเสียมาเฉพาะแค่ปุ่มนะคะ ก็ในกรณีที่เสียเฉพาะแค่ปุ่มเนี่ย ทางร้านสามารถเปลี่ยนเฉพาะปุ่มได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถนำเครื่องเข้ามาเช็คก่อนได้ค่ะ ถ้ามีอาการเสียทางเราก็ประเมินตามจริงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนอะไรตามจริงค่ะ เพราะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามผ่านทางเพจของทางร้านนะคะ หรือ Line at Official ของทางร้านได้เลยนะคะ แต่วันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ